ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ย่าทำอะไรครับเนี่ย
กู
มะโก เก็บมะโก
จะเอิ้นแบบไหนแล้วยากขึ้น
อันนี้คือต้นมะโกครับเนี่ยอยู่หน้าบ้านน้องแววเนี่ย
ต้นตะต้นตะกู
ต้นตะโก อืมต้นใหญ่มากทุกคนของต้น เอาไปทำอะไรครับย่าต้นตะโกเนี่ย
เอาไว้ไปเสียหมากหมากตะกูหมากตะกู
แช่ มาตะโก เอาไปแช่ทำอะไรย่า
แค่ตากแดดกิน
อืมมันกินได้เหรอหนูไม่เคยกินมันเป็นรสชาติไงครับ
แซ่บอยู่นั่นแหล้วคันตากแดดมันบ่ฝาดเด้
อืม เป็นเหมือนผลไม้แห้งอะ
อืม
อืมคิดว่ากินไม่ได้มันแบบเยอะมากทุกคนใครรู้จักบ้างเนี่ยต้นตะโกเนี่ยลูกตะโก
อยู่ทางบ้านบ่มีเด้อที่บ่มีคือกันเด้อ
ไม่มีครับหนูไม่ หนูไม่เคยเห็น หนูไม่เคยเห็นจริงอืมดูดิอืมแล้วทุกคนเพียบเลย แต่ต้นมันสูงมากย่าเก็บได้สอยเอาดูย่าเด็ดเด็ดทำเต็มคู่เลยเหรอย่า
บ่เต็มแล้วเฮ็ดเพิ่มนี่ละเฮ็ดเบิ่งกัน
อืมว่าเป็นยังไงเนาะนี่ครับย่านั่งทำทุกคน ดูดูใหญ่มาก ต้นใหญ่มากสองต้นหน้าบ้านแพรวอะโอ้เออ
ยากอีหยังเนาะกันเนาะ
เนี่ย อืมแล้วกับน้องพลอยกินกันแล้ว อืมครับไปถ่ายมาโกเรียบร้อยแล้วก็มานี่ครับ นี่ตำข้าวปุ้น ตามคำขอฮอเมนูเส้นเราสู้ตายอยู่แล้วเนาะที่รักเนาะอืม แล้วก็นี่ครับ กุ้งของเราที่เหลืออยู่จากหนึ่งกิโลที่ทำไปแล้วสองคลิปเหลืออยู่เนี่ยมันจะใส่ให้หมดเลย กุ้งดองซีอิ๊วน้องแพรวปลาร้านี้ไม่เคยกินไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่าปลาร้าหมดแซ่บคือเก่าแต่ฝีมือน้องแพรว
มันขึ้นอยู่กับปลาร้าพร้อมเดะนะคะ
เนาะ
โอเคค่ะ
เอาแบบว่าเผ็ดๆนี่พริกเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณร้อยร้อยกว่าค่ะ
โอ้โห กินแต่ละทีนี่แสบท้องเลยครับข้าวปุ้นหนึ่งกิโล
ถึงซวงเลยค่ะ
อืม
แซ่บเผ็ดๆมันได้จั่งแซ่บ
พวกตำๆยำๆนี่ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บเนาะ
อืมโอเคโคเลกันแป๊บนึง
โอ้ยเต็มครกล้นครกเลยครกใหญ่ๆเนี่ยทุกคนคั่ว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 อืมแบบต่ำโอ้โห กุ้งของเรายั่วยั่วยั่วอืมแบตก็จะหมด
โอเค
โอ้โอ้โชโชโอ้โหย มถาดใหญ่ครับ
เสียงขูดโคกขออภัยด้วยค่ะ
ผักเผือกไม่มีแก้มเลยเนาะเดี๋ยวไปหาหน่อไม้หน่อไม้ย่าต้มไว้มีเปล่าเนาะเดี๋ยวไปหาหน่อไม้ก่อน โอ้โหน่ากินไหมครับ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ก่อน อืมอุ้ยจะแซ่บแล้วเดี๋ยวไปหาที่วางก่อนทุกคนเปิดกล้องเอากินเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาน้องแพรไม่กินเหรอ
เอาตัวนะ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวตำให้กิน
งั้นหนูเอาอันนี้นะ
ไปเลย โอ้พี่พี่ใส่ชุดนักเรียนไปไหนมาเนี่ย
ไปถ่ายรูปมาค่ะ
อืม
ถ่ายรูปใส่ผัก
พอแล้วตรงนี้แหละ
อืมที่รักไปนั่งเร็ว
เออมาเลย นี่ วันนี้สองสาวจะไปแบบ
ตัวไม่กินเหรอ
อือหือ
เอากุ้งดองก่อนเลยอัน
พี่ตูนไม่มากินอ่ะ
กินกินแล้วอ่านกินไหมลูกน่ากินไม่ได้เพจเอาเอ๊บเอาซ่อมไหมพี่นะเอาซ่อมน่ารักแท้
แรก
ไม่ต้องไม่ต้องทำให้เขา
กินไหมมะละกออะ
นั่นแหละ
พี่ตูน พี่ตูนต้อง
วัน วันนี้เบบี้เป็นกับน้องพลอยเป็นพระเอกนางเอกนางเอก
กระจิกลิก
กินไหมมะละกออะ
ไม่มีผักหาหน่อไม้แล้วหมด
น้องพันไม่เอาช้อนมาเลย
จะกิน
ที่จริงมันหวาน
เอาเอาแต่ซ่อมมา
โอ้ยเบบี้จะซดเหรอ
บีมันมักสด
อืมลูกซ้อมน่ารัก
ไม่ได้
ว่ามันน่ารักเลยเอามา
อืม
เออไม่มีผักเลยนะพี่เนาะ
อืม
ยี่ไปหาผักให้
เอาช้อนมาให้น้องด้วยนะที่รัก
เออ
อ่าเล่นไอติมนูน
หนูเป้าแหม
เออ
เออ
ไอติม
ทำไมไม่ร้อนนะ
อุ้ย
หนูเป่าอะทำไมไม่รู้
อันนี้กุ้งของเรา
อ้าวน่ารัก
มันต้องมีเบบี้แครอท
หมดเออหมดผักหมด
อุ้ยเจ๊เจ๊ไอติมนะไอติมมันเอาอีก
อุ้ยกุ้งดองคืออร่อย
อืม
เนี่ย
อร่อยไหม
กุ้งดองคือ the best เลยอะ
อืม
ไว้ทำไอติมนะ เอาเอากลับบ้านเลยอันชอบอันชอบแล้วเอากลับบ้านเลย เอาไปทำไอติม
อืม
ด้วยเอาไปทำไอติมนุ่น
อืม
ปูแบบกุ้งใสมาก
ขนาดหลายวันแล้วเนี่ย
เนื้อกุ้งอร่อยมาก
หลายวันแล้วก็อร่อย ดองไว้ไง
ทำไมนุ่น
อืม
ยังอยากกิน อันเนี้ย
โอ้ยเผ็ด อืม อืม
เออหนูเป่าอีกแล้ว
เออก็เผลอเปล่าเหมือนพี่แหละ
อาจะกินให้ดูนะ กินให้ดู
อืม
บางคนก็นึกว่ามันร้อน
มันต้องซดเนาะถึงจะอร่อย เมนูเนี่ย เบียร์เบียร์
เรียกมากิน
อืม
ขายไอติมเหรอครับ
มามา
อ่ะ
คือจิกอะ
มา นั่ง
ชีวิตนี้จิก
ตอนนี้เราจะไปเรามีนัดกันนะเบียร์วันเนี้ย
ครับครับ
อืม
ไปไหนไปสิ
อยากเลยสด
น่ารัก
นั่นแหละเดี๋ยวไอ้ด้วยมาไอ้ด้วยมาละ
ตะมุตะมิ อ่า
อะเอาไปอะ เอาซ่อมไหม
อืม ที่วางของเราคือเท่มาก วันนี้เบบี้นำทีมครับ
กินหมดก่อนคนแรก
เบียร์เอาช้อนให้เบบี้ เบียร์เบบี้ต้องการช้อนเออ ตูก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ทุกคน ให้น้องกิน
พี่ตูนยืมฟันหน่อยไอติดฟันนะ
อืมพริก อืม เผ็ดนะ
เป็นไง
งั้นตาให้ดู
เผ็ดเผ็ดแต่แซ่บ
อร่อยไหม
แล้วเขานั่งไง
เป็นไร
ปลาร้าแบบไม่ใช่ปลาร้าที่เราชอบกินอะปลาร้าที่เราชอบกินหมดอะเบบี้
นี่ในพี่เบ้
เบบี้ดำเนินรายการไปนะ
หวานปรุงให้
เฮ้ย
ดูแล FC ด้วย
เลือกคน
อืม
มาค่ะมา
พี่ ไม่ได้
อ่าหนูให้
หนูพูดไม่เป็นอ่ะ
เออ กินอย่างเดียวนั่นแหละ
เอาเอาไป
ไม่เอาเอาดิ
ทำไงอ่ะ
มันมีที่
ใช่ไหมวะ
โอ้นี่ไม่ใส่ด้วย
มาค่ะมาแซ่บๆพี่อยากพูดว่าแซ่บๆมัน
ดินดิน
อืม
น้ำดีเขียว
ไม่เอาแม่ดินมากว่าเพราะมันใช้ได้ได้มากเลยอ่ะ
ไม่ผักเนาะเอาส่วนไปนะ
อ๋อบ่ช่วยแล้วจ้ะ
แพรไปเด็ดใบมะยมมาอยู่
เอามาทำอะไร
เรื่องนี้จับไหม
มากินเนี่ยกับส้มตำแซ่บอ่ะอืม
กินเนื้อนุ่น
โอ้ยเผ็ด
เอาปิดแม่
เผ็ดเนาะของมันต้องแบบกินเผ็ดเผ็ด
โอ้โห
แซ่บ
ใครบอกอยากกินเผ็ดๆ
อืม
ไม่ใช่พวกหนูนะ
แซ่บหลาย
เอาอันนี้
ไม่เผ็ด
แปะไว้
อ่าเผ็ด
เอาพี่ก็ว่าเผ็ด
อยู่นะหนึ่งสองสาม
เอ้า
เดี๋ยวเผ็ดตามหลัง
พี่เป็นผู้ดำเนินรายการให้กับตอนนี้
นี่ฮะ เดี๋ยวคนจะพาไปหาปลา
หนูไม่เผ็ดเลยนะ
วันนั้นวันนั้นไม่ได้ได้บอยได้ไอเบียร์ได้ไอ้นั่นมาปลาไหลทุกคนปลาไหลมาตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ไปปักเบ็ดอือหือบีว่าไม่เผ็ดทุกคน
พี่ต่อใช้ได้ เออทำไม
เอาหน่อย
น้องแพรตักไปไหนอะปึ๊บ
ไปโดนแม่ร้านเขาเป็นนาง
ตักตักไปให้ย่ากินค่ะ
บางร้าน
ย่าอยากชิมย่ากินกุ้งสดได้ด้วยเหรอ
ย่าอยากชิม ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตักไปดู
ขนมจีนหายไปไหนหมด
หนูก็เอาจริงๆหลังครัวพี่ใส่ตั้งโลนึงอ่ะ
เหลืออีกไหม เหลือไหม
เอาให้ย่ากินไป
หนูหนูเอากับข้าวไปเสิร์ฟให้คุณนาย
ปึ๊บ นี่ฮะบีบี้ว่ากุ้งเด้งดีทุกคน
มากค่ะเด้งมาก
เลี้ยงบ่
วิวสวยมาก
เออใช่ว่าแหละบันยิ่งเด้งเนาะ อันนี้กล้องซูมไปที่บีบี้คนเดียวครับ
ซูมได้อีกตูนซูมได้อีก
อืม พอแล้วพอแล้วมันไม่ไม่สวย
ซูมแสงพุงพี่พี่นะซูมพุงพี่พี่ ซูมอย่างงี้อยู่
อือหือ มีใบมะยมทุกคนยอดกระถิน
แล้วก็ถึงแบบพี่
แล้วพี่หนูกินไม่เป็นอ่ะ
บ่รู้ว่ากี้กินบ่เป็นย่าว่ามันกินได้
อร่อย
พอไปนั่งกินแล้ว
โอ้เจ็บ
อะไร
อืม
อ้อเจ็บเจ็บ
ไม้นุ่น
แซ่บหลายทุกคน
อร่อย มันขมไหม
ไม่ขมไม่ขม
อืมหนูไม่กล้ากินอ่ะ
เหมือนแม่กระถินอะ
ดูลังดูลัง
ต้องมันต้องมีหน่อไม้อ่ะ
หน่อไม้หมดไม่ต้องไปต้มหน่อไม้นั่นหมดแล้ว
กุ้ง ตัวหางกุ้งมันอ่อนหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกไม่ลุกขึ้นแล้ว เจ็บนิดเดียวขึ้นเลย
เล่นรถบิดไหมดูนะดูนะ
ใช่ป่ะเบียร์
ตุ้มเหรอ
เดี๋ยวไปดูนะ
กุ้งอร่อยปะ
แล้วก็
บ่เขา
เหรอ
เออเบียร์ติดใจกุ้งอะ
อือหือเดี๋ยวกูดองให้ไหมเดี๋ยวกินให้ไหมไอ้ดองให้กินไหม
อืมดองไว้หลายวันก็อร่อยนะที่รัก เด้งมากเลยกรอบ
อันนี้เขาดองซีอิ๊วไง
ๆอืม
แซ่บบ่พอให้กินอะไรลูก กินรวดหน้าไม่อยาก
อยากกินวันไหนจะกินเมนูกุ้งแช่น้ำปลาแบบเมนูกุ้งแช่น้ำปลาเลยอะ
แบบถาดหนึ่งเลยน่ะ ประมาณซื้อกุ้งมาสองโล
กุ้งกุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม แบบแช่น้ำปลาเลยอะ แบบเอามีมะระอะที่รัก แบบมีมะระแบบมีมะระด้วย อร่อยแซ่บ
ผู้ใดโทรมา
เริ่มเผ็ดแล้ว
อืมเริ่มเผ็ดแล้วตอนแรกบอกว่าไม่เผ็ด
ประมาณพริกร้อยเม็ดนะนี่
โอ้
กินเรื่อยๆหนูไม่เผ็ดนะ
ปลาทองเสียซัวไม่ต้องซื้อ
เนี่ยเริ่มเผ็ดแล้ว
วิหนูจองห้องน้ำกันเด้อคนแรกเด้อ
อะทิ้งถ่าย
แล้วก็ไปกิน
เดี๋ยว ไม่เขาอิ่มแล้วกินแล้วให้น้องกิน
เดี๋ยวถ้าอยากกินเดี๋ยวไปตำอีกซื้อกุ้งมาอีก
เดี๋ยวเขาจะทำอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาเนาะทำตัวใสๆอะกุ้งแช่น้ำปลาต้องซื้อมาแล้วแกะแล้วทำกินเลย
กุ้งแช่น้ำปลาดีกว่า เผ็ด
เอาน้ำไหม
เบื้องหลังเนาะ
เอาน้ำบ่เสียไปตามมาให้
เบื้องหลังอะไรวางก็วางเฟิร์ฟเฟิร์ฟโฟ
แล้วมันน่าไป
บอน้องพลอยกินเลยน้องพลอยกินเลย
ไอ้ไม่บาทนะ
เผ็ดมันบ่
เออ
บอยเบียดเผ็ด
เอาอะไรไปซ้อนปลา มีที่ซ้อนแล้วบอก
เนี่ยไปกินอันเนี่ย
จัก
มาเบียร์มี
แล้วก็เดินไกลอีก
มีที่ซ้อนยัง
อุ้ยแต่ละอันเจ็บขานะที่รักจะไปได้ไง
ตอนเย็น แล้วลุงไม่ต้องไปแล้วขับรถไปทางนู้นนะไม่เดินไปแล้วนะ
โอ้
มันมีที่ต้องขับรถไปลงตรงนู้นนะ
ไลอันมันจะอันนี้กับเราไหม
ไม่
อยากกินน้ำอ่ะพลอยไปน้ำดิ
เห็นแล้วบี้แล้วไม่ไหวแล้วทุกคน มานี่
เดี๋ยวไปกินน้ำเปล่าด้วยหนูชอบกินน้ำเปล่า น้ำเปล่ามันนี่ก็
สั่งให้น้ำเนี่ย
เออโอเค
โอ้ยเผ็ดเผ็ดนักเรียนเผ็ดอะสดสดสด
เอามานี่
เป็นไงวันนี้ชิมปะโกแล้วเป็นไงบ้างสาวๆ
ดูมัน ฝาด แต่มันหวานนะพี่ชิมได้แหละมันหวานนะ เอาไปมาฝาดนะ
ถ้าไงคะที่ดูไลฟ์สดจะเห็นสาวๆชิมปะโกกัน
เอาไปตำทั้งแซ่บ
กระดิ่งกระดิ่ง
เดี๋ยวอะไรได้ทำให้ตำให้ทุกคนกินดูเลย
อืมแล้วก็ตำไม่กิน
ไม่เอาเขาไม่กินจะกินกับน้อง
เป็นนี่เป็นกระดิ่ง
เต็งก็ต้องลอง เฮ้ยเขาเปิดน้ำแล้วไปซักผ้ากัน
กระดิ่งนะ
อื้อมันเปื้อน
เออ เสื้อเปื้อนแล้ว
จะเข้าออกไหมเนี่ย
กระดิ่งทำแบบนี้นะดูนะโอ้ยไอติมไอติมมาหน่อยนะโอเคโอเคกระดิ่งกระดิ่งอยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตามอยู่ตรงนี้แบบนี้นะ
สุดท้ายได้กินผู้เดียว อืม อะไรครับเนี่ย
ทำงานช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากิน เดี๋ยวจัดอยู่ครับเมนูกุ้งแช่น้ำปลาทุกคน
หนูไม่ไหวละกินคนเดียวเลยนะ ไม่ไหวแล้วนะ
โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้สำนี้แหละครับบ๊ายบายเริ่มเห็นแล้วเอาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูไรอันไรอันเล่น
พี่ตูนต้องชิมดู